สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ เครื่องบดหมูนะครับ มีปัญหากันเยอะแยะเหลือเกินนะครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ขายนะ แต่ถ้ามีของขายก็ค่อยว่ากันครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะ แต่ว่าตอนนี้ของมันไม่ค่อยโอเค ของมันหายากแล้วก็รุ่นหัวมันไม่ค่อยดี จะมาบอกว่าทำไมมันถึงไม่ออก หลายๆคนนะครับ ถ้าของใหม่นะ ของใหม่ทำยังไง เราหมุนออกมาดูก่อน อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนบดเนี่ย ก่อนบดเราควรคลายคลายนิดนึงนะครับ พอใส่ของลงไปแล้วเราค่อยขันแน่น แต่เชื่อเถอะ บอกไปได้หลายคนก็ไม่เคยทำหรอก อันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันแต่ถ้าให้ดีนะ
อืม
ประมาณนี้จะดีกว่า
เพราะอะไรทำไมต้องถึงต้องคลายก่อน
ก็เหมือนกับถ้าใส่ไปแล้วบางทีมันก็บด มันมี มันแบบ มันออกยากไง มันไม่ออกไง
อืมอืม
ถ้ามันมีตัวคลายนิดนึงให้มันแบบ
คลายแล้วก็หมุนกลับให้แน่น
เออ แค่นั้นเอง แต่ว่า มา ถ้าหมูบดไม่ออก หลายคนถาม มา ไม่ใช่ลูกค้าที่ร้านที่ส่วนใหญ่ ไม่ได้ขายมาหลายปีมากหัวบด นะครับ ต้องดูนะครับ หนึ่ง หน้าแว่นบางที
อืม
มันไม่ใช่หน้าแว่นสองด้านแบบนี้
อืม
มันต้องใส่ให้มันถูกทาง
อืม
นะครับอ่ะ
แต่ในในกรณีนี้คือหน้าแว่นเหมือนกัน
อันไหนก็ได้
ใช่แต่หน้าไหนก็ได้แล้วก็ต่อมา
นะครับ ต่อมาใบมีดนะครับ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
กว่า กว่าจะไปถึงร้านเนี่ย กว่ามันจะส่งไปกันเนี่ย มันบางทีเด็กซนบ้างอะไรบ้าง เด็กขนส่งซนบ้างเนี่ย
อ๋อ
หมุนมาแล้วใส่ไม่ถูกเงี้ย เนี่ย อย่างนี้ บดยังก็ไม่ออก มันก็จะตีกลับไปเห็นไหม
อื
อ่า เราต้องดูก่อนว่าถ้าเครื่องใหม่นะครับ
ม
เราใส่ให้มันถูกทาง
ใบต้องหันออกมานอกนอกเครื่อง
อ่า ไม่ต้องหันออกมานะครับ แล้วก็ต้องดูเพลา
เพลา
มันจะมีตัวบล็อกนี้ใช่ไหม อันนี้ อันนี้คือเพลาเหลี่ยมไหม จะมีเพลากลมเพลาเหลี่ยม มันก็จะมีตัวสวม
อืม
ที่ต่อกับมอเตอร์เพื่อให้ตัวนี้วิ่ง เพื่อให้ตัวนี้บดนะครับ ดูว่าเพลามันรูดหรือเปล่า เพลาเหลี่ยมเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา จะมีปัญหาคือเพลากลม
อ๋อ
เพลากลมพอมัน มันรูดปุ๊บ มันก็เหมือนกับว่าสายพานมันฟรี
อ่าก็
มันฟรีแล้วมันก็ไม่ออกมันติดไม่ออก
อืม
ติด ติดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เอง แต่ถ้าเครื่องเก่าแล้วต้องดูใบมีดเราคมไหม ก่อนอื่นเลย รับ ไม่รับเปลี่ยนนะครับ นะ แค่นี้เอง ไม่ยาก
อืมไม่มีตัวไม่กี่ตังค์
ใช่ รับเอาก็ได้ เปลี่ยนดูก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ย
รับดีกว่า
ดูด้วยว่า มอเตอร์วิ่งถูกทางไหม
อืม
เพราะบางทีเครื่องอ่ะ มัน มันไม่ได้ลองทุกเครื่องเหมือนร้านธินลักษ์ไง
อืมเพราะร้านละใช่เพราะร้านเราดูทุกเครื่องเช็คทุกเครื่องก่อนจะส่งให้ลูกค้า
มันซีซัวขายไง เออขนาดเช็คทุกเครื่องยัง ยังมีลืมบ้างเลย
ใช่
เช็คทุกเครื่องยังมีปัญหาเลยบางที อย่างที่ผมบอกว่ามันก็อาจจะมีแบบอุบิเหตุแต่ว่าเราลองทุกเครื่อง
ใช่ ใช่ แต่ก็แจ้งเรามาได้เลยแล้วก็รับประกันการันตี
เออใช่ รับประกันรับผิดชอบหมดทุกอย่าง
ทุกเครื่องทุกตัว
แต่เครื่องบดตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับ ยังไม่ต้องทักมา เดี๋ยวหาหัวดีๆ หัวสวยๆก่อน อันนี้เห็นไหมมันเขียนว่าโกกิกอะไรไม่รู้เนี่ย จริงๆถ้าดีต้องเป็นโพนิกนะ
<laughs>
ของเช็คมันจะดีแต่หัวหนึ่งแพง
ใช่
เจ็ดแปดพัน มาทำขายไม่ได้หรอก
ถ้าชอบก็ทักมาเยอะๆนะครับถ้ายิ่งเยอะๆเดี๋ยวเจ้าของก็อยากขาย
ได้ก็ลองดูก่อน นะครับ นะอันนี้คลิปไม่ไม่ได้ขายไม่ได้บอกไม่ได้บอกรายละเอียดแล้วกัน คลิปนี้มาแนะนำการทำแล้วกันนะครับ
อืม
อย่าอย่าอย่าใส่เป็นชิ้นๆไปนะครับ หมูอ่ะเครื่องมันทำได้ แต่ว่ามันก็ หั่นช่วยมันหน่อย ให้พอมันลงเกลียวได้เนี่ยครับแค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ